สวัสดีครับ ทางช่องคาถาและบทสวดมนต์ ขอนำเสนอ คาถาขอให้ถูกหวย หากผู้ใดได้ฟัง หรือได้สวดเป็นประจำ ก็จะบังเกิดอานิสงส์ผลบารมี ในการนำไปเสี่ยงโชค เสี่ยงทาย ก่อนไปรับฟังโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุเย อะเย อุอะกะสะ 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 อุเย อะเย อุอะกะสะ